ขอโอกาส พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่อง จิตหลุดพ้นนัยยะที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเห็นรูปอันไม่เที่ยงนั้นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกษุเห็นเวทนาอันไม่เที่ยงนั้นแหละว่าไม่เที่ยง ภิกษุเห็นสัญญาอันไม่เที่ยงนั้นแหละว่าไม่เที่ยง ภิกษุเห็นสังขารอันไม่เที่ยงนั้นแหละว่าไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเห็นวิญญาณอันไม่เที่ยงนั้นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย จงกระทำไว้ในใจซึ่งรูปโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริง เมื่อภิกษุกระทำไว้ในใจซึ่งรูปโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายในรูป เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกษุ